มันไม่มีค่ะ มันไม่มีอาการอะไรบอกมาก่อน คืออยู่ดีๆก็ ที่เมื่อคืนนี้บอกอยู่ดีๆมันก็ทรุดหวบนั่งไปเฉยๆ
อย่างนี้ครับก็คือว่าเริ่มต้นที่เมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะครับ คุณแม่ก็ ทำกับข้าวอยู่แล้วอยู่ๆก็ ขาพับลงไปเหมือนกับขาไม่มีแรงนะครับ หลังจากนั้นก็คือแขนขาขยับไม่ได้นะครับ คอเนี่ยก็จะเอียงนะครับ แล้วก็ นอนอยู่บนเตียง เหมือนกับคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับ หลังจากการที่ตรวจนะครับ โดยทั้งโรงพยาบาลรัฐบาล นะครับ หรือว่าโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็ไม่พบว่าเป็นอะไร จนกระทั่งมาพบ แพทย์ที่ใช้สารอาหาร หรือว่าอาหารเสริมเนี่ยรักษา แกก็สแกนออกมาแล้วผลปรากฏว่า ไขสันหลังส่วนสั่งการเนี่ยมันเสื่อม คำว่าเสื่อมแปลว่า รักษาด้วยยาและผ่าตัดไม่หาย เพราะมันเสื่อมไปตามกาลเวลาของอายุไขนะครับ ปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยเป็นโรคนี้ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่ากินยาผ่าตัดไม่หาย ก็เริ่มลองใช้อาหารเสริม นะครับ ก็ใช้อาหารเสริม แบบเม็ดมาด้วยนะครับ จนกระทั่งเรามาพบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจล ที่ชื่อว่าอาเจลเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่าเอ้ยมัน กินง่ายใช้ง่าย นะครับ จนคุณแม่เนี่ยก็คือไป confirm กับหมอ ซึ่งหมอเนี่ยเป็นหมอเกี่ยวกับเวชศาสตร์ฟื้นฟูอยู่แล้วก็สนับสนุนให้กินผ่านมาแล้ว 4 เดือน นะครับ เริ่มต้นที่จากการที่ คุณแม่เดินไม่ได้ นอนอยู่เฉยๆ คุณแม่ในเดือนแรกคุณแม่ก็เริ่มขยับนิ้วได้ นิ้วแขนนิ้วขาเนี่ยเริ่มขยับได้ เดือนที่ 2 ก็เริ่มลุกเริ่มเขาเรียกอะไรยืนนั่งบนเตียงได้นะครับ เดือนที่ 3 ก็คือยืนได้นะครับ แล้วตอนนี้คุณแม่เดินได้ นะครับ เรียกว่าร่างกายเนี่ยกลับมาสมบูรณ์แบบประมาณ 80% แล้ว นะครับ สามารถขึ้นกระไดได้ อย่างที่คุณหมอแนะนำนะครับ เราก็เอาสินค้าเอเจลเนี่ยให้คุณหมอดูว่าตัวไหนที่ใช้ได้บ้าง ปรากฏคุณหมอก็ได้แนะนำมานะครับ ตอนนี้ใช้ฮาร์ดอยู่3 ซองนะครับ
ฮาร์ท3 ซอง
อูมิ3 ซองนะครับ
6
มิน3 ซอง
3 ซองเป็น9
ครับ แล้วก็เอ็กโซ2
เอ็กโซ2เป็น
11 แล้วก็โอม1
โอม1
นั่นแปลว่า12 ซองต่อวัน
แล้วตอนนี้คุณแม่รู้สึกยังไงคะหลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์เอเจลไปแล้วคะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ดีขึ้นเยอะ